กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์พิรพลนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามและก็ติดต่อรายการของเราผ่านทางโลกโซเชียลจดให้ดีแล้วกันนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ติดตามให้ดีเพราะว่าเราจะตามหาสมาชิกคนใหม่ใครก็ตามที่สนใจอยากจะมาร่วมงานกับเรานะครับ ข้างล่างนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Facebook Instagram แล้วก็ Twitter นะครับส่วนใครก็ตามที่อยากจะชมรายการของเราย้อนหลังนะครับสามารถเข้าไปชมได้นะครับที่ YouTube นะครับและพิมพ์คำว่า Champ Channel เมื่อกี้ผมได้เปิดไปแล้วคุณผู้ชมครับว่าการแข่งขันรถที่ น่าสนใจ ไม่ได้แข่งนอกเมืองแข่งในเมือง ขับพุ่น มีทั้งวิวทิวทัศน์ที่งดงาม ขับไปเห็นแม่น้ำ ขับไปเห็นนาฬิกา ขับไปเห็นทุกสิ่งที่งามๆของกรุง ลอนดอน
กีฬาที่ถือได้ว่าเป็นกีฬาตื่นเต้นเร้าใจมากที่สุดในโลกชนิดหนึ่งก็คือกีฬาความเร็วและตัวพ่อแห่งวงการมอเตอร์สปอร์ตที่มีคนจับตามองมากที่สุดรายการหนึ่งก็คือ F วัน หรือรถสูตรหนึ่งที่เป็นการแข่งขันรถระดับสูงสุดด้วยความเร็วทะลุ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยมนต์เสน่ห์ของเสียง ผ่านมา สาม สนามแรกประจำปี สองพันสิบเจ็ด เซบาสเตียน เวทเทล ตัวพ่อแชมป์ F วัน สี่ สมัย วัย ยี่สิบเก้า จากเยอรมัน แห่งทีมเฟอร์รารี่นำเป็นอันดับหนึ่ง จากการคว้าชัยทั้งสนามแข่งที่ออสเตรเลียและบาห์เรน อันดับสองคือ ลูอิส แฮมิลตัน แชมป์โลก สาม สมัย วัย สามสิบสอง ชาวอังกฤษ ตัวพ่อแฟชั่นทีมเมอร์เซเดสที่คว้าแชมป์จากสนามที่ประเทศจีน โดยปกติสนามแข่งที่บรรดาตัวพ่อนักแข่งจะลงประลองกัน มักจะเป็นสนามแข่งรถนอกเมือง แต่สนามที่พิเศษกว่าสนามอื่นๆก็คือ street circuit หรือสนามแข่งที่ใช้ถนนสาธารณะใจกลางเมือง ซึ่ง street circuit ที่โด่งดังที่สุดในโลกก็คือเซอร์กิตเดอโมนาโคที่เมืองมอนติคาร์โลประเทศโมนาโคจะเป็นสนามที่มีวิวที่สวยที่สุดแห่งหนึ่ง พร้อมกับเป็นสนามที่ติดกับท่าเรือที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก เพราะที่นี่คือแหล่งรวมเรือยอชต์ของบรรดาอภิมหาเศรษฐีจากทั่วโลก แต่วงการ F วัน ต่อจากนี้จะมีอีกหนึ่ง street circuit ที่ไม่มีทางแพ้เซอร์กิตเดโมนาโคในอนาคตจะมีสนามแข่งรถใจกลางกรุงลอนดอนที่ประเทศอังกฤษ ที่จะผ่านจุดแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญเช่น พระราชวังบักกิงแฮม หอนาฬิกาบิ๊กเบน ถนนแข่งจะวิ่งเลียบแม่น้ำเทมส์มองเห็นชิงช้าสวรรค์ที่สูงที่สุดในทวีปยุโรปอย่างลอนดอนอาย ซึ่งบรรดาผู้จัดขอยืนยันว่าลอนดอนกรังปรีซ์นี้จะยิ่งใหญ่อลังการกว่ามหกรรมโอลิมปิกอย่างแน่นอน และจะช่วยให้ประเทศอังกฤษมีเงินไหลเข้ามากว่า สี่พัน ล้านบาทเลยทีเดียว
อือหือก็น่าสนใจนะครับว่าเกิดขึ้นแล้วจะสนุก แค่ไหน